เป็นต้องกัน มัดทุกข้อก็ได้เด้เนาะ
บัวครับบ่ บ่คนมัด
มัดเป็นช่วงๆเอา
เบิ่งว่าตัวใดมันมันแหน่น
เออ
คือมันมันมาถึงมันก็ไม้ยางเขาก็ดึงมาเอาเขากับไม้ตัวนี้
เออ
กับเหลียวมัน
ถ้ามันแข็งแล้วก็
ถ้ามันถ้ามันฉีกกันแล้วก็บ่จำเป็นต้องมัดเพียงแต่ว่ามัดให้มันถึงแน่แต่ว่าภายในหลายหลายอันนี่ก็มัดแน่สลับกันไปให้มัดแต่ว่าหางมัดบ่ทุกอัน
เออ
บ่จะบ่จะเป็นต้องมัดต้องมัดเบิด
กะว่าเตานี่สิใช้ได้ประมาณจักปี
มันได้ดูแลรักษานะเขามีเวลาดูแลรักษาก็เป็นสิบสิบปีผมแล้ว
อืม
เพราะว่าผมมีโครงการเฮ็ดใหม่วัน ผมปั่นแล้วผมก็จิ เฮ็ดโค้งทับอีกทีหนึ่ง
เฮ็ดสองชั้น
แม่ครับให้พอให้ให้มันหนาให้มันหนา
ว่าง่ายว่าโครงนี่สองชั้น
แม่ครับ บัดปัจจุบันปัจจุบันมันมันผมนั่นเขาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ เขาเอาไม้กองขึ้นเขาก็เฮ็ดเขาเอาเอาขึ้นเลย
อ๋อบ่ได้ใส่โครงหยัง
บ่มีบ่มีโค้งเขาก็ใส่ได้
โอ้โป๊ะขึ้นคืออันเตาอันนั้นโบราณเฮานั่นกี้น่ะเนาะ
แม่นเขาเฮ็ดแบบนั้นแต่ว่าก็ใส่ได้บ่เป็นเป็นสิบปีกันเลย
เออ ครับนี่คือโครงสร้าง เตาอบนะครับ อ่าเริ่มต้นก็ก่อขึ้นจังซี่นะครับเมื่อนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะนำดินมาโปะ ทั้งด้านนอกด้านในให้เป็นเตาอบนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยโครงสร้างมัน ก่อนที่เพิ่นจะเอาดินมาใส่ นะครับเป็นเตาอบ เตาอบตัวนี้ก็ ใหญ่เติบนะครับ เอาถ่านออกเทื่อหนึ่งก็ประมาณจัก ยี่สิบถึงสามสิบกระสอบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโครงสร้างใหม่ละแนง พี่น้องผู้สนใจครับ อยากจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ ขั้นตอนการทำเตาอบนะครับนี่คือโครงสร้างครับ โครงสร้างก่อนที่จะขึ้นรูปปั้นดินนะครับ นี่ตัวที่อยู่ใกล้ๆกันนี่สำเร็จแล้วนะครับเป็นอย่างสี่ครับ อันนี้เพิ่นเผามาแล้ว สามสี่ ปีครับ ตอนนี้เริ่มปั้นเตาใหม่แล้วครับ เห็นวัสดุอุปกรณ์เพิ่นว่างระเกะระกะอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็จะมีน้ำ เตรียมน้ำไว้หลายพอสมควรนะครับ มีน้ำมีดินโพน มีดินโพนแล้วก็จะมี ฟางแห้งนะครับ ฟางแห้งอยู่ในหลุม บ่เห็นมีขี้งัวขี้ควายหรือมูลสัตว์ที่เพิ่นเคยบอกแต่แรกนะครับอาจจะใส่ เฉพาะแต่ดินเหนียวหรือดินโพนนะครับผสมกับฟางและกับน้ำนะครับนวดให้เข้ากัน เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับมามื้อนี้บ่พอแสดงว่าเพิ่นขึ้นรูปไปมื้อเช้านะครับ ขึ้นรูปไปมื้อเช้านี้เด้อเบิ่งคร่าวๆแล้ว ดินยังชุ่มๆอยู่ เอ่อจะเห็นเป็นโครงสร้าง ของดินที่เพิ่น นวดไปเต็มที่ก็จะมี เห็นเป็นเนื้อของฟางครับ เนื้อของฟางคือส่วนใหญ่ ก็คิดว่าประมาณสัดส่วนใส่ฟางเป็นตัวประสานหลายพอสมควรนะครับ อันนี้เพิ่นขึ้นรูปด้านนอกก่อนครับพี่น้อง ขึ้นรูปด้านนอก นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งฟังทางนี้ อันนี้คือทางข้าง ตัวนี้เพิ่น เตรียมหู้ไว้ อ้อหู้ควันออก เพิ่นเอาขวด ขวดเบียร์ ขวดเบียร์กับขวดสปายครับ สำรองไว้ชุดนี้เพิ่นทำเป็นสองหูหูบนกับหูล่าง เดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดกับเพิ่นอีกทีนึงว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคือเก่าอาจจะมีการปรับปรุงนิดนึงนะครับ แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดสามหูฝั่งละสามหูตอนนี้เพิ่นเฮ็ดสองหูแต่ว่ามีหูหูบนกับหูล่างนะครับ โดยใส่ขวดเบียร์ ขวดเบียร์ข้างล่างขวดบนนี่ก็เป็นขวดเบียร์คือกันแต่เป็นขวดเบียร์น้อย นะครับ เป็นลักษณะเฉียงนิดนึงนะครับ เป็นสองจุดจุดละสองหูนะครับหูบนหูล่าง เฮ็ดหูสำรองไว้นี่ครับคือการขึ้นรูปนะครับเทื่อแรก ขึ้นจากด้านนอกนะครับกหนาประมาณจัก หาเส้นหาเส้นกลัวๆนะครับคงจะมีรอบสองรอบสามอีก นี่มาเบิ่งด้านในครับพี่น้อง ด้านในก็อยู่ในลักษณะสิละ นี่เห็นเป็นระแนงอยู่ ดินยังเปียกๆอยู่ บ่ได้แห้งกะเพิ่นขึ้น รอบนอกก่อน นี่ตรงก้นขวดที่เฮ็ดเป็น ปล่องควันคาดว่าน่าจะเป็นปล่องควันนะครับอยู่ติดกับดินเลยติดกับท้องเลย นะครับตามสุดนี่ตัวนี้ครับ อีกจุดหนึ่ง เอ่อ อีกจุดที่สอง จุดที่สองก็ตรงนี้ครับติดกับท้องท้องดินเลยติดกับระดับดินเลย นะครับเฉียงขึ้นนิดนึง นี่ครับคือลักษณะของการขึ้นรูปการปั้น โครงสร้างของเตาอบนะครับเตาอบถ่าน ปั้นเมื่อเช้าก็ได้หลายเติบเนาะ
ก็มันนี่ก็จะได้ฟังฟังนั้นประมาณนี้ละคือ
บ่ได้เอาขึ้นสูงบ่
บ่ดินบ่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นบ่นี่บ่นี่สิบ่ได้เห็นยังบ่อนบ่อนนี่
อืม อันนี้ส่วนผสมนอกจากดินโพ่นกับฟางแล้วมีอย่างนี้นะมีขี้งัวขี้ควายน้ำอยู่บ่สุดนี่
ผมบ่ได้หา
โอ้บ่ได้ใส่
ผมบ่ได้หาบ่ได้หามามัน
เออ
นี่ว่าค่อยหน่อยผมเลยบ่บ่ได้ไปหามา
มัน มันมันหายากเนาะ
แน่ครับ
อันนี้คือจังเป็นจังไดคือได้สองหู
โอ้ผมว่า
สองหูบนหูล่าง
บ่แม่นผม เจตนาคือว่าผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาวางนี้ตัวนี้ถ้ามันถ้าตัวนี้บ่ผ่านผมจะเอาเอาตัวนี้หูหูนี่คือเฮ็ดกันไว้
โอ้
ผมเฮ็ดกันไว้
เฮ็ดไว้สองหูก่อน
แม่ครับเพราะว่ามันเขาบ่ได้จ่อง่ายเขาบ่ได้จ่ออีก คือว่าถ้าตัว
จะจะลองศึกษาเบิ่งว่าหูใดมันดีแม่นบ่หูใต้กับหูบน
แม่ครับ แม่ แม่ครับคือหูหูไตเนี่ยแต่ถ้าแต่ถ้าเอาแบบนี้ทั้งไตทั้งไตสิบ่ใหม่เด้ ถ้าเอาตรงร้อยแบบนี้ทั้งไตสิบ่ใหม่
บ่
แม่ครับผมว่าผมว่าผมว่าเอาเอาขวดนึงมาตั้งตั้งว่านี่ยับว่านี่ตั้งขึ้นมานี่
อืม
ผมยับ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 ตัวนี้มาอีกนี่ยับตัวมา
ถอยมาอีก
ยับมาอีกบัดนี้ก็ผมจะเอาขวดนึงมาตั้งเห็นนี่
ให้มันขึ้นขึ้นในลักษณะ
ให้ให้มันตรง
ลอยมาแล้วก็ให้มันตรงขึ้นทั้งเทิงจังซี่บ่
แม่ครับลองมึง
อ๋อ
ถ้าถ้าตัวนี้ว่าผ่านผมก็สิเอาแบบคือเก่าเนี่ยคือเอาเอาเอาตัวนี้
อืม
ถ้า
หมายว่าตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นไหม
ตัวนี้ขึ้นไหม
ถ้าถ้าบ่ดีก็สิเอาตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ก็จอสำรองไว้แล้วแต่เวลาเวลาศึกษาตัวนี้แล้ว
แม่ครับ แม่ครับ
บ่ดีก็ยังสิมาเอาตัวนี้
แม่ครับ
ช่วงที่ใส่ตัวนี้ตัวนี้จะปิดแม่นบ่
ตัวนี้ก็ปิด
ปิดไว้ก่อน
แม่ครับ
อืมวางแผนไว้
แม่ครับ
มันจึงจอง่าย
แม่น
ตัวนี้มันสิ
ตัวนี้
สิตรงออกมาเนาะ
ตรงมาเดี๋ยวเสียเอาเอาตั้งขึ้น
บัดนี้ก็สิเฮ็ดให้
ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้น
แม่ครับ
โอ้เอาลองเบิ่ง ฟังละสองหูเนาะ
คนมวยมันวางสองหู
สองหู
ลองมึง
แต่ว่าขนาดซ้ำกันกับตัวนั้น
ใหญ่กว่ายาวกว่า
ยาวกว่านิดนึงเนาะ
แม่ครับยาวยาวกว่านึงกว้างกว่า แต่
กว้างกว่ายาวกว่า
นี่ครับสูงกว่า
แต่ว่าแต่ว่าสิใส่สองหู
นี่ครับลองมึง เพราะว่าสังเกตว่า
อืม
ตัวนั้นสามหูเลยพอหูที่สามมันอยู่ขอบตัวนั้นมันจะเป็นตรงมันจะเป็นตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันมันไกลกับปาก
โอ้ มันอยู่ใกล้กับปากแปลวทั้งนั้น
แม่ครับ ต้องเขาลองลองลองให้เบิ่ง
โอเคเข้าใจและบาดนี้นึกว่าเพิ่นสิใส่พร้อมกันเทื่อละสอง
แต่ว่าตัวนั้นใส่ของมันใส่ของนั่นตัวนั้นเตานั้นเตานั้น
ฮะ
มันคือว่าประเทศตั้งแต่ประเทศประเทศ ต่างกันว่าสั้นโพดบัดนี้โลกมัน
เออ
บัดนี้บัดบัดบัดเขาทางบุญคือบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดทางตลอดไปไง
เออ
บ่ได้เปิดทางลมเข้าตลอดบัดนี้มันมันก็เลยว่าให้ ลมเขาลมเข้าตลอดบัดนี้ปิดไว้บัดนี้อากาศที่เขาทางนี้มันเขามันเขาทางนี้ มันตัวนี้ตัวนี้มันก็เลยไปอัน เจ้าหูบ่ถือไว้ไง
ว่าง่ายว่ามันเสียงแห้งหลายลมมันเข้ายาก
นี่ครับเจ้าเจ้าหูบ่ถือ
อืมอ๋อลองศึกษาเบิ่งบัดนี้สิได้เปรียบเทียบกัน
แต่ว่า เอาก็เป็นหยังแต่ทางในทางในมันเละแหละมันบันหยาบ
เออทั้งทั้งนอกนี่เละแน่บ่เป็นหยัง
นี่ครับเพราะเพราะ
เพราะว่ามันลักษณะมัน
ไม่ทับทับทับไปไป
มัน slope ลงมาสิเนาะ
นี่ครับ
ถ้าทางในมันจะโยดออกทางในจะต้องเหนียวกว่านี้
นี่ครับ ต้องต้องคนกลัวแต่คือ
ไอ้
แต่คือไม่ครับเขาคือไปล้างจานนี่ไปแล้วแห้งแห้งตะคน มองโค้งๆไปนี่แห้งตะคน
เอ่อเพราะว่ามันสูงขึ้นโอกาสโยดหลาย
นี่ครับ นี่ครับ
บัดนี้สัดส่วนเด้ ฟางนี่กับดินนี่
บ่เหลือแต่
กะเอา
เขาเอาแบบว่าเขาเอา ย่ำดินแล้วให้ดินซ้ำให้มันตัวนี้มันน้ำน้ำมันหลายผมว่าน้ำสี่มันเท่านี้
อืม
เขาย่ำดินแล้วมันเละเละซ้ำ แต่เครื่องเละเครื่องเขาว่าเหยียบมันเละแบบเขาเอาเฟืองใส่เฟือง ตัวนี้มันเฟืองเฟืองอยู่นี่มันเป็นเฟือง เดี๋ยวเราสนะเฟืองอย่างเน่าเนี่ยหักเนี่ยมันคือเฟืองที่เขาอัดเฟืองเขาอัดนั่นมัน นั่นน่ะมันจะเป็นเฟืองแห้ง มันมันสิ อมน้ำหลายกว่ากัน
อันนี้มันเฟืองเก่าแห้งอันนี้
แม่นตัวนี้เฟืองเก่ามันจะอมน้ำบ่หลายแต่เครื่องเครื่องมันซุ่มอยู่แล้ว
อืม แต่ว่าถ้าเฟืองใหม่ซ้ำหนึ่งนี่มันมันดีกว่ามันบ่
มันจะอมน้ำหลายยังมันมันบ่ขาดไปคือตัวนี้ ตัวนี้มันมันจะขาดไปเพราะเฟืองเฟืองมันขาดอยู่แล้ว
ว่าไงมันเปื่อยอยู่แล้ว
แม่นครับ แล้วเขาเฮ็ดทางในผมเสียเฟืองเฟืองเฟืองอัดเอามาเอามาเฮ็ด
เอ่อเฟืองเฟืองอัดตัวนี้มันเฟืองอยู่กลางทุ่งนามันมันจะเปื่อยแล้วเนาะมันตากแดดตากฝน
แม่ครับ แม่ครับ
ตัวตัวเก่านั่นเดี๋ยวใส่เฟืองจังได
เฟืองเฟืองอัด
เฟืองอัดบ่
แม่ครับ
อืม บ่ได้ลองเอาแกบมาเสร็จเบิ่งเนาะ
มัน
แกบ
มันจะไปหา
แกบมันต้องลงทุน
เนี่ยมันมันบ่มันจะไปหาอีก มันจะไปหาเรื่องสีมันไม่เวลาไปเฮ็ด
แต่ว่าแกบนี่ปกติผสมกับพวกนี้มันก็น่าจะโอเคพอๆกันกับฟางเนาะ
เนี่ยครับ
เป็นตัวเชื่อมตัวประสาน เอาเฮ็ดต่อเบิ่งเข้าท่าเข้าท่าอยู่มาเฮียนหูนำ ปกติเวลาปั้นนี่ ปั้นทิ่มไว้ให้มันแห้งบ่แล้วแล้วปล่อยให้มันแห้งจั่งเผาบ่
โบครับ คือถ้าทั้งถ้าปั่นทั้งถ้าปั่นปั่นทั้งมันปั่นทั้งนอกประมาณแต่จะเครื่องหนึ่งแต่จะเครื่องเครื่องนี่ล่ะ มันผมขอปั่นทั้งใน ปั่นทั้งในแล้วคนปั่นให้ทั้งในมันแล้วให้มันปั่นแล้ว ผมก็สิเผา เผาให้มันให้มันหมังเพราะว่าเขาเขาเขาเผาเนี่ย มันสิบ่แห้งง่ายอย่ามันมันมันสิโยลง ข้างในนะ
หมายความว่าโอบทางในจนรอบเลยก็สิลองลองเผาบ่
บ่กะสิเอาเอา เอาเอาไม้ เอาไม้เอาเฟืองเผาให้มันให้มันให้มันกาบ
โอ้เผาให้ดินมันกามก่อน
นี่ นี่ครับพอให้ที่มันกาบแล้ววันนี้ก็ผมก็สิ ทับอีกทีนึง
โอ้จั่งสิเอาดินโปะทั้งนอกทั้งเทิง
บ่ผมจะทับอีกข้างในเพิ่นเพิ่นเพิ่นทับสองเทื่อ
อืม
ไปคอยจะมาปั่นข้างนอก ให้มันข้างนอกจะปั่นสองเทื่อกันข้างนอก
เอาเฟืองเฟืองเผาบ่เผาเพื่ออบมันแม่นบ่
เครื่องเฟืองเครื่องงาใหม่เครื่องใหม่ ดอกไม้ที่ที่มีละเอาเอาเผาเอาเขาเผาให้มันเอาไว้ให้มันอ่อน
อ๋อ ให้มันร้อนให้มันดินมันอบให้มันแข็ง
ไอ้ที่มันแข็งก่อนเพราะว่าถ้าให้แบบนั้นมันก็แห้งง่ายกับยางมันสิอยู่ลง
บัดนี้พอมันแห้งแล้วก็โปะอีกรอบสองบ่ด้านใน
เนี่ยโคตรอีกเรื่องสอง เพราะว่าเห็ดให้มันหนาไว้ข้างใน
ครับตอนนี้เกือบสำเร็จแล้วครับ เกือบสำเร็จแล้ว เหลือด้านนอก ด้านนอกส่วนบนนะครับ ที่บ่ทันได้โปะดิน ทางในโปะเป็นที่เรียบร้อยโปะดินทางในแล้วเพิ่นก็ ป้องกันบ่ให้มันโยดนะครับเพิ่นก็เอาไฟล่น ล่นจนไหม้ไหม้ละแน่ <laughs> เห็นบ่เนี่ยครับ ไฟล่นสงสัยว่าเอาบ่อยู่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอา ฟางนะครับสุมเพื่อล่นให้มัน เกิดการแข็งตัวนะครับอ้าวเบิ่งด้านในเบิ่งครับพี่น้อง ด้านในก็ ก็เตรียมหู ระบายควันไว้นะครับบ่ทันได้เรียบร้อยอยู่ยังระเกะระกาอยู่ ด้านบนนะครับ จะเห็นดำๆตรงนั้น อาจจะเป็น รอยการล่มควันนะครับ เพื่อให้ทั้งบนมันแห้งไว แล้วมันก็จะฉาบต่อทับอีกเป็นรอบสองนะครับ นี่คือด้านในครับ ด้านนอก เห็นแต่ไม้ละแนง เป็นเปิดจากด้านในก่อน เพราะว่าถ้าเปิดด้านในดันไว้ เฮ็ดรอบต่อไปด้านนอกมันก็จะเฮ็ดง่ายดินมันจะประโยชน์นะครับเพราะว่าทางในเพิ่นล้นไฟ ไว้เป็นที่เรียบร้อยครับดินแข็งโต เกือบแห้งแล้ว ก็จะล่อ คือจะบ่มีเวลาเฮ็ดสงสัย เป็นติดงานไปว่านเขานะครับเห็นว่าจะไปว่านเขา เกือบแล้วแล้วครับพี่น้องครับนี่คือด้านหลังมัน ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นก็จะเจาะรูสำหรับ ที่จะ เป็นจุดก่อไฟนะครับ รูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ตั้งให้เบิ่ง นี่ครับประมาณนี้ นี่แหละตรงต่อไม้นี่ละ <laughs> เอ่อตรงต่อไม้นี่ละเพิ่นจะเจาะรูลงไปประมาณจักศอกหนึ่ง เจาะจากระดับหน้าดินลงไปประมาณศอกหนึ่งนะครับก็ จะไปโผล่เขาด้านในนะครับเป็นหม่องจุดไฟนะครับเป็นหม่องจุดไฟ ให้พี่น้องเบิ่งตัวอย่างอีกตัวหนึ่งที่มันสำเร็จแล้วครับอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับนี่ครับเพิ่นก็จะเจาะแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เพิ่นเจาะลงไปประมาณจักศอกหนึ่งแล้วก็ เจาะให้โผล่ขึ้นด้านในนะครับ เป็นหม่องสำหรับจุดไฟ เวลาเขาเผาถ่านตัวนี้เพิ่นก็เริ่มเผาแล้วครับควันร่มเต็มที่เลย ครับขออนุญาตอธิบายองค์ประกอบภายในของเตาให้พี่น้อง อ่าได้ฟังกันพอเข้าใจเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราได้ เบิ่งองค์ประกอบภายนอกและก็ภายในบางส่วนเนื่องจากว่าเตานี่ยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์นะครับแต่ก็ได้คุยกับเจ้าของเตาเพิ่นไว้แล้วว่าใช้หลักการเก่านะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นรูปเตาภายในนะครับรูปเตาภายในพี่น้องสังเกต ปากกาสีแดงนะพี่น้องปากกาสีแดงนี่ ทุกจุดนะครับก็คือร่องร่องอากาศนะครับพี่น้องเป็นร่องอากาศตรงซึ่งจะมีรอบเตาเลยล่ะก็จะมีซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนี่แหละก็ตรงกลางครับพาพากลางอีกร่องนี้จะลึกประมาณจากสิบถึงสิบห้าเซนนะครับ ลึกประมาณสิบถึงสิบห้าเซนกว้างก็ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะครับบ่ตายตัวแน่นอนนะครับอาจจะกว้างกว่านี้หรือแคบกว่านี้นิดนึงก็ได้ร่องตัวนี้เป็นร่องสำหรับระบายอากาศนะครับเวลาเขาจุดไฟตรงนี้นะครับ ควันไฟมันก็จะวิ่งตามช่องนี้นะครับนอกจากมันวิ่งในฟืนมันก็จะวิ่งตามช่องนี้มาเพื่อออกในปล่องควันนะครับปล่องควัน ทีนี้ปล่องควันของเพิ่นในเตาใหม่นะครับจะมีแค่ฝั่งละสองจุดนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีนี่จุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งฝั่งซ้ายนี่จุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งในภาพนี้ก็คือเป็นภาพเก่าครับผมภาพเก่ามาอธิบายตัวนี้บ่ต้องเบิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นปล่องควันออกนะครับหรือบางเทื่อก็เป็นช่องอากาศได้นะครับเวลาควันออกทางขวาบางเทื่ออากาศก็เข้าทางซ้ายมันก็จะสลับกันไปมานะครับ คือเวลาเผานี่ข้างในมันจะเกิดความร้อนนะครับการเผาไหม้มันจะต้องอาศัยออกซิเจนนะครับอาศัยออกซิเจนเมื่อเผาไหม้เราก็ต้องมีควัน ดังนั้นนะครับ ทั้งออกซิเจนเข้ากับควันออกมันต้องมีนะครับออกซิเจนจะเข้าฝั่งนี้หรืออากาศเข้าฝั่งนี้เผาไหม้เสร็จก็ออกฝั่งนี้นะครับมันจะสลับกันแล้วแต่จังหวะของลมนะครับดังนั้นปล่องนี่ก็เป็นทั้งปล่องควันแล้วก็เป็นทั้งปล่องลมก็ได้ในโอกาสเดียวกันนะครับโอเคนะครับพี่น้องเข้าใจแล้วเนาะทีนี้มาเบิ่งตรงนี้เป็นประตูปิดเปิดซึ่งใส่โลหะนะครับพี่น้องเบิ่งภาพที่ผมถ่ายให้เบิ่ง ใน ตัวก่อนๆนะพี่น้องเข้าใจแล้วล่ะตัวนี้ทีนี้มาเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ตัวนี้คือปล่องจุดไฟนะครับปล่องจุดไฟซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทางประตูปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเฮาเบิ่งด้านข้างนะครับ เตาไม้ของเพิ่น ที่นำมาให้เบิ่งมื้อนี้เพิ่นจะ เจาะหูปล่องควันไว้ ซ้ายกับขวานะครับข้างละสองหูนะครับคือหูบนหูล่างหูบนหูล่างจริงๆเพิ่นจะใส่หูเดียวก็ได้ครับแต่ว่าเพิ่นอยากศึกษาว่าถ้าใส่สองหูสิเป็นจังไดนะครับเพิ่นเอามาสำรองไว้นะครับถ้ามีโอกาสเพิ่นก็จะลองใส่เบิ่งนะครับแต่มื้อนี้บ่ให้พี่น้องไปกังวลถึงว่าสี่หูครับเบิ่งสองหูนี่ก็พอครับสองหูนี่ก็พอที่นี่ มาเบิ่งตรงนี้ตรงนี้สำคัญก็คืออ่าตรงปล่องสำหรับ จุดไฟนะครับ หลังจากที่เราเอาฟืนเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดทุกหม่องแล้วยกเว้นว่าช่องนี้นะครับ ช่องนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา จุดไฟครับ จุดไฟเข้า จุดไฟเข้า ตรงนี้ความลึกของช่องตรงนี้ก็จะลึกประมาณฟุตหนึ่งนะครับ คือประมาณสามสิบเซน ประมาณสามสิบเซนเกือบสี่สิบเซนแหละครับ มันก็จะมีหูโพตรงนี้ครับหูโพตรงนี้ ซึ่งเวลาเราจุดไฟไฟก็จะเข้ามาไหม้ฟืนตรงนี้นะครับ ไหม้ฟืนตรงนี้แล้วก็จะดูดเอาอากาศเข้ามาในหูนี่ครับพ่นควันออกมานะครับ แค่นี้เองครับพี่น้องบ่ได้ยากอย่างเลยนะครับ ปล่องจุดไฟนี่จำไว้เด้อครับเด้อเพิ่นขุดตรงระดับใต้ดินนะครับ แล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งมีความลึกประมาณจากประมาณจากฟุตกว่าๆซึ่งบางท่านก็บ่ได้ขุดลงไปครับ จะใส่ระดับหน้าดินราบเลยก็ได้นะครับแต่คือกัน แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่ามันจุดง่ายเพราะว่าไฟไหม้แล้วมันจะลุกขึ้นมาทางนี้นะครับ ลุกขึ้นมาแล้วไฟมันก็จะติดได้ง่ายกว่าเพิ่นว่านั่นคือหลักการของมันนะครับ เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะของการเจาะปล่องควันนะครับซึ่งจะเจาะในลักษณะเฉียงๆนะครับ อันนี้คือร่องอากาศที่พี่น้องเห็นนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ด้านข้างก็จะเจาะปล่องนะครับ ลงมาชนกับร่องอากาศนี่พอดีครับเฉียงขึ้นประมาณจักประมาณจักสามสิบองศานะครับเพราะประมาณว่าง่ายซะคือควันมันจะพุ่งออกได้ง่ายๆครับนี่คือลักษณะที่เฮาเบิ่งลักษณะของการเจาะปล่องควันให้เห็นด้านข้างนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาก็เจาะในลักษณะเดียวกันนะครับ ครับนี่ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งรายละเอียดภายในของเตาที่สำเร็จแล้วนะครับ เป็นเตาเก่าที่เพิ่นเผามาหลายปีแล้วครับ ลักษณะจังซี่ล่ะครับมองจากด้านนอกเข้าไปด้านในก็จะเห็นพอประมาณว่ารอบข้างนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกับเป็นคลองเป็นร่องนะครับ เป็นร่องทั้งซ้ายกับทั้งขวาแล้วก็ตรงกลางอีกร่องหนึ่งนะครับขุดเป็นร่องครับขุดเป็นร่องตรงนั้นนะครับ ทางด้านข้างกับด้านขวาทางนี้ก็เป็นร่อง ด้านซ้ายกับทางก็เป็นร่องคือกัน และตรงตรงระหว่างร่องเนี่ยครับ ก็จะมีการขุดเป็นเป็นคลองเป็นร่องเล็กๆหนึ่งสองสามล็อกนะครับสองสามร่องนะครับ ครับเป็นไงนะครับ หลังจากที่ชมคลิปนี้แล้ว คิดว่าพี่น้องคงพอเข้าใจนะครับสำหรับท่านที่สนใจขั้นตอนวิธีการทำเตาถ่านแบบเตาอบ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้ามีอย่างที่อยากมีคำถามนะครับ หรือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ส่วนขั้นตอนในการเผานะครับ วิธีการเผานั่นก็คล้ายๆกับการเผาถ่านโดยทั่วๆไปครับคล้ายๆกันซึ่งรายละเอียดมีอยู่ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับขั้นตอนการเผาเจ้าของเพิ่นอธิบายไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจขั้นตอนในการเผาก็อยากจะฟังอีกทีนึงก็กลับไปเบิ่งในคลิปก่อนๆนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ